ใหญ่นะคะ สตรีมคลิปนี้ ไม่ว่าจะพาเพื่อนๆไปกินถั่วลิสงต้มนะคะ เราก็จะรู้หน้าที่ของเราอยู่แล้วว่าต้องทำอะไรบ้างนะคะในแต่ละวัน คลิปนี้แม่ว่าก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปต่อไปค่ะเดี๋ยวจะเข้าไปเข้างานอีกแล้วนะคะ ก็สตรีมคลิปนี้ก็พามากินถั่วนะคะ ใครแวะมาเที่ยวบ้านก็มากินได้นะ คืนนี้ แม่ฮวาเลี้ยงถั่วลิสงต้ม มานั่งทำงานไปด้วยแล้วก็นั่งกินถั่วไปด้วย พืชตระกูลถั่วเนาะ ก็ไม่ได้ต้มเองนะคะซื้อมาจากตลาดนะคะทุกคน ประมาณหนึ่งน่าจะหนึ่งกิโลเนาะ หนึ่งกิโลยี่สิบห้าบาท ถูกมากไม่ว่า ก็สตรีมคลิปนี้ก็พามากินถั่วนะคะ บางทีง่วงๆเนาะ ก็เคี้ยว เคี้ยวเพลินเกินห้ามใจ ตรงใหญ่นะคะ สตรีมคลิปนี้ ไม่ว่าจะพาเพื่อนๆไปกินถั่วลิสงต้มนะคะ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เนาะ แต่ก็ชอบกินนะคะถั่วลิสง ก็เป็น ใครแวะมาเที่ยวบ้านก็มากินได้นะ คืนนี้ แม่ฮวาเลี้ยงถั่วลิสงต้มรับชมคลิปให้นะคะ ขอบคุณที่สนับสนุนซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นการ ชมคลิป ดู ไลฟ์สดดู พืชตระกูลถั่วเนาะ รับชมคลิปให้นะคะ ขอบคุณที่สนับสนุนซึ่งกันและกันใหญ่นะคะ สตรีมคลิปนี้ ไม่ว่าจะพาเพื่อนๆไปกินถั่วลิสงต้มนะคะ ทุกคน เราไม่มีสาระอะไรช่วงนี้ก็พยายามหางานส่ง ให้เยอะๆเพราะว่า ฝากดูผู้สนับสนุนให้ด้วยนะคะ นะคะ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาว เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะ พบกับแม่วาอีกเช่นเคยนะคะ ที่ช่องของฮาวาสาวรับชมคลิปให้นะคะ ขอบคุณที่สนับสนุนซึ่งกันและกัน ฝากพี่ชายข้างบ้านซื้อมานะคะ หลับนะคะ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาว เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะ พบกับแม่วาอีกเช่นเคยนะคะ ที่ช่องของฮาวาสาว สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวครีเอเตอร์ทุกคนที่ยังไม่ บางทีง่วงๆเนาะ ก็เคี้ยว เคี้ยวเพลินเกินห้ามใจ ใครแวะมาเที่ยวบ้านก็มากินได้นะ คืนนี้ แม่ฮาวาเลี้ยงถั่วลิสงต้ม สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวครีเอเตอร์ทุกคนที่ยังไม่ ใครแวะมาเที่ยวบ้านก็มากินได้นะ คืนนี้ แม่ฮาวาเลี้ยงถั่วลิสงต้ม พืชตระกูลถั่วเนาะ ถั่วลิสงต้มเนาะเขาก็จะมี สารอาหารในตัวของเขาอยู่แล้วสำหรับถั่วลิสง ทุกคน เราไม่มีสาระอะไรช่วงนี้ก็พยายามหางานส่ง ให้เยอะๆเพราะว่า รับชมคลิปให้นะคะ ขอบคุณที่สนับสนุนซึ่งกันและกัน ฝากพี่ชายข้างบ้านซื้อมานะคะ หลับนะคะ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาว เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะ พบกับแม่วาอีกเช่นเคยนะคะ ที่ช่องของฮาวาสาว ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เนาะ แต่ก็ชอบกินนะคะถั่วลิสง ก็เป็น ระบบเผาผลาญก็ รับชมคลิปให้นะคะ ขอบคุณที่สนับสนุนซึ่งกันและกันเราก็จะรู้หน้าที่ของเราอยู่แล้วว่าต้องทำอะไรบ้างนะคะในแต่ละวัน คลิปนี้แม่ว่าก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปต่อไปค่ะเดี๋ยวจะเข้าไปเข้างานอีกแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ ชมคลิป ดู ไลฟ์สดดู พืชตระกูลถั่วเนาะ มานั่งทำงานไปด้วยแล้วก็นั่งกินถั่วไปด้วย พืชตระกูลถั่วเนาะ บางทีง่วงๆเนาะ ก็เคี้ยว เคี้ยวเพลินเกินห้ามใจ มานั่งทำงานไปด้วยแล้วก็นั่งกินถั่วไปด้วย เราก็จะรู้หน้าที่ของเราอยู่แล้วว่าต้องทำอะไรบ้างนะคะในแต่ละวัน คลิปนี้แม่ว่าก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปต่อไปค่ะเดี๋ยวจะเข้าไปเข้างานอีกแล้วนะคะหลับนะคะ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาว เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะ พบกับแม่วาอีกเช่นเคยนะคะ <laughs> ที่ช่องของฮาวาสาว ใครแวะมาเที่ยวบ้านก็มากินได้นะ คืนนี้ แม่ฮวาเลี้ยงถั่วลิสงต้ม เราก็จะรู้หน้าที่ของเราอยู่แล้วว่าต้องทำอะไรบ้างนะคะในแต่ละวัน คลิปนี้แม่ว่าก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปต่อไปค่ะเดี๋ยวจะเข้าไปเข้างานอีกแล้วนะคะเราก็จะรู้หน้าที่ของเราอยู่แล้วว่าต้องทำอะไรบ้างนะคะในแต่ละวัน คลิปนี้แม่ว่าก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปต่อไปค่ะเดี๋ยวจะเข้าไปเข้างานอีกแล้วนะคะ รับชมคลิปให้นะคะ ขอบคุณที่สนับสนุนซึ่งกันและกันเราก็จะรู้หน้าที่ของเราอยู่แล้วว่าต้องทำอะไรบ้างนะคะในแต่ละวัน คลิปนี้แม่ว่าก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปต่อไปค่ะเดี๋ยวจะเข้าไปเข้างานอีกแล้วนะคะ ระบบเผาผลาญก็ ถั่วลิสงต้มเนาะเขาก็จะมี สารอาหารในตัวของเขาอยู่แล้วสำหรับถั่วลิสง สวัสดีนะคะ สวัสดี เพื่อนๆพี่น้องชาวครีเอเตอร์ทุกคนที่ยังไม่ มานั่งทำงานไปด้วยแล้วก็นั่งกินถั่วไปด้วย ทุกคน เราไม่มีสาระอะไรช่วงนี้ก็พยายามหางานส่ง ให้เยอะๆเพราะว่า ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เนาะ แต่ก็ชอบกินนะคะถั่วลิสง ก็เป็นโพสต์ภาพนิ่งโพสต์ข้อความสตอรี่หรือคลิปเรียวนะคะ เราก็จะสนับสนุนกันทุกทางอยู่แล้วนะคะสำหรับ การเป็นเป็นครีเอเตอร์เนาะ มานั่งทำงานไปด้วยแล้วก็นั่งกินถั่วไปด้วย ก็ไม่ได้ต้มเองนะคะซื้อมาจากตลาดนะคะทุกคน ใครแวะมาเที่ยวบ้านก็มากินได้นะ